มันรู้อยู่ว่าเขาย่อง แต่ว่าบ่นำคำย่องและคำด่าเขามาคิด อารมณ์เกิดบ่ได้ เพราะว่ามันคิด มันจึงมีอารมณ์บ่พอใจกับเขา เข้าใจว่าบาดนี่
ครับผม
นี่แต่ว่าต้องอาศัยกำลังจากความสงบเอิ้นว่าสมถะกับวิปัสสนาเลยต้องตีคู่กัน เฮาก็ต้องอาศัยกำลังความสงบตัวนั้นนำ ตัวว่างบ่ฮู้จักหยังนั่นน่ะตัวว่าง แบบโล่งไปเบิดนั่นน่ะ
ผมว่าเอ๊ะอาการว่างที่ว่างจังซี่นี่ ผมอยากมันว่างไปสู่อารมณ์ผมอยากไปเป็นอากินจัญญาตัวนี้เนี่ยที่ที่เขาว่าเอ๊ะสภาวะตัวนี้บ่ที่เขาว่าอากินจัญญามันเดี๋ยวผมก็สงสัยแต่ว่าของเฮานี่บางเทื่อมันก็มีปัญญาอยู่เอ๊ะหรือว่ามันมันเป็นจังไดก็เลยสภาวะจิตจังซี่ก็เลย
อืม
งงๆสับสนอยู่ครับระหว่าง
เออ
ระหว่างอ่าสภาวะที่เขาว่าอากินจัญญายตนะฌานแล้วก็ กับคำว่าสุญญตาตัวปัญญาวิมุตติตัวนี้ผมก็เลยเอ๊ะมันจังใดกันแน่ก็เลยว่าแต่ว่า มันเห็นอยู่ครับอาจารย์ว่าไอ้ตัวว่างก็อย่างหนึ่งตัวปัญญาก็อย่างหนึ่งตัวมันเห็นว่าว่าง
อืมอืม อืม
แต่ แต่ตัวว่างตัวนี้มันก็อย่างหนึ่งตัวตัวบ่ว่างมันก็ฉี่ออกมาเอามันก็หูอยู่ว่าว่างแต่ว่ามัน ที่ว่ามันหลงในว่างก็แม่นที่ว่าบ่หลงก็แม่นครับมันมันอยู่กึ่งๆอยู่สิครับก็เลย
เออ เออ
ก็เลย สับสนเจ้าของอยู่นี่ครับ
เออ เขาเอิ้นตัวนั้นเขาเอิ้นผู้รู้
ครับผม
รู้ตัวนี้คิด ตัวนี้คิด ตัวนี้รู้
ครับผม
บางที่มันก็ไปดึงอันเข้ามานำนี่แหละถึงบอกว่าบางที่ก็ว่างมั่งบ่ว่างมั่ง
อืม
นี่แหละ
ครับผม
เกิดจากกำลังบ่พอ
ตัวนี้เฮาเฮาต้องตั้งสติจั่งใดครับ
ต้องต้องลมหายใจกับเอาอาการปิติอันใดหนึ่งเป็นเครื่องอยู่บ่ให้เขาเลิก อย่าเข้าไปเขาเลิก
อืม ครับผม
บ่เห็นมันว่าเห็น พอเว้าดูดูว่าเฮาบ่นิยมฌานสี่เฮาบ่นิยมอรูปฌานเฮาเอาแค่หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าสมถะวิปัสสนาที่เกิดคู่กันเลย เขาเว้าฮู้เขาเว้าเขาด่า ฮู้แต่ว่าบ่นำเขาเว้าเขาด่าของเขามาคิด แล้วก็ความรู้สึกบ่ออกจากกายอันคือคือวิธีของเฮาก็คือว่าอัน ทำความรู้สึก อยู่ในหน้าผากเนาะจากจุดอุณาโลม นี่เอิ้นว่าสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นเครื่องอยู่อย่าหนีจากฐานที่ว่าอย่าหนีจากฐานเด้อหนีอย่าหนีเนี่ยก็หมายความว่าอย่าคิด เวลาเขาด่ามา
ส่วนมากผมก็สิรู้อยู่เฉพาะหน้าประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
เออ เออ บางที่ก็หน้าตึงๆมันบ่ล่ะ
ครับ
เออ เขาว่าไผเว้าหยังก็สร้างฮู้อยู่ว่าเขาเว้าเขาด่าแบบนั้นแบบนี้หรือเขาย่องแบบนั้นแบบนี้ คุยกับเขาก็ได้ แต่ว่าความรู้สึกอย่าออกจากกาย
ครับผม
เอาตัวนี้
ครับผม
ให้เอาตัวนี้ อันตัวว่างมั่งบ่ว่างมั่งอย่าเบิ่งอันนั้น บ่ให้เอา
ครับผม
นั่นแหละ มันเผลอเข้าไปก็มีดอกมันเผลอเข้าไปเอาเองดอกพวกพวกฌานสี่หรือเอารูปฌานหยังก็สร้างมัน แล้วก็ปล่อยมันเข้าไปเพราะมันเป็นก็เป็นให้รู้มันซื่อๆ สงบแบบแบบลักษณะนั้นบ่เอา เอาที่ไม่สงบ นี่คือเฮาคุยกันอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีอารมณ์ความรู้สึกกับไผได้นี่
ครับ
นี่คือเฮาคุยกันอยู่นี่
คือจังอารมณ์เวลามัน ทุกข์ๆขึ้นมาจังซี่เฮ็ดจังไดครับอาจารย์ก็ให้เฮารู้ตัวบ่ต้องไปรู้ว่าตัวทุกข์ๆนี่บ่ครับ
บ่บ่ได้ไปลูกตัวพุ่นดึงเข้ามาเป็นลมหายใจดึงเข้ามานี่เลย
อ๋อครับผม
มันว่างเอาเองเฮาบ่ได้ไปตัดมัน
ครับผม
เฮาบ่ได้ไปตัดมัน
ผมไปเอ๊ะบางเทื่อบางเทื่อมันมีจิตเหมือนเชื่อมเข้าไปให้เฮาว่าให้พิจารณาทุกข์นี่แหละทุกข์เกิดขึ้นเลยพิจารณาทุกข์อีกจิตนึงมันก็ว่าให้กลับมารู้ตัวบ่ต้องไปรู้มันอีกตัวนึงมันก็สอนเฮาจังซี่ครับ
เอาตัวรู้ตัว
ครับ
ให้กลับมารู้สึกตัวเฉยๆเอาตัวนี้
อืม ครับผม
คิดคิดว่าว่างมันบ่แม่นว่าง การว่างคือบ่ต้องคิด
ครับผม
แค่รู้สึกตัวจบหมู่นี้เลย เกิดหยังขึ้นก็สร้างอยู่รอบนี้อยู่หน้าผากนี่ก็ได้หรือจะอยู่ ซาบซ่านหน้า
ครับ
หน้าตึงๆคือให้ไตนี่
ครับ
เอานั่นก็ได้ แต่มันชินกับอันนี้แล้วเอาอันนี้เป็นตัวรู้สึกตัวได้
ครับ
เอิ้นว่ารู้สึกตัวก็พร้อม นั่นแหละบ่แม่นว่าสิไป อยากให้เขาได้ดังใจหรืออยากได้ดังใจเฮาบ่ต้องตัดเข้ามาลมหายใจนี่กับอันนี้เลย เพราะนี่วิธีตัดมัน
ครับ
เฮาบ่ได้เป็นผู้ละ มันสิละเอาเองโดย ลมหายใจตัดได้ทุกอย่าง
ครับ
นั่นแหละเอาอยู่แค่นี้บ่ได้สิวางได้ก็สร้างกูอยู่กับลมนี่กูก็อยู่กับความรู้สึกตัวนี่ ถ้าเฮาบ่ไปคิดไปนึกนั่นแหละว่างจากสิ่งที่มีว่างจากสิ่งที่ได้ยินว่างจากสิ่งที่ได้เห็นโดยไม่ได้คิดไม่ได้นึกบ่แม่นว่างแบบบ่มีหยัง เข้าใจเนาะ
ครับ
มีเบิดทุกอย่าง แต่ว่าเฮาบ่ดึงเข้ามาคิดมีว่างจากสิ่งที่มี เออ ว่างจากสิ่งที่ได้ยินว่างจากสิ่งที่เห็นอันนี้ เออสมถะ วิปัสสนาคือไม่คิด เข้าใจว่าบาทเนี่ย
ครับ
วิปัสสนาวิสังขารคือไม่คิดปรุงแต่งนั่นเอง
บ่ไหลไปตามกระแสมัน
บ่ไหลไปตามที่เขาเว้า
สิ่งที่มีที่เป็น
แม่น
ภายนอกภายใน
แม่น รูปรสกลิ่นเสียงกระทบสัมผัสรู้สึกเพียงกายแต่จิตไม่คิดไม่นึกนี่จบอยู่หม่องนี้ จบอยู่หม่องนี้จบอยู่หม่องนี้
ครับผม
จบอยู่กับลมแล้วเอาความรู้สึกตัวไว้เป็นเครื่องอยู่บัดนี้ เนี่ยที่บอกว่าให้พวกนี้ทรงฌานเด้อพากันอยู่กับปีติเด้อพากันอยู่อุณาโลมเด้อ เลยมาสร้างฐานอันนึงขึ้นนี่นะ วิธีสร้างขึ้นแค่เหลือบตาดูปลายจมูกหายใจเข้าหายใจออกแต่มันขึ้นนึบๆแล้วอ๋อคืออันนี้นี่เอง แต่มันบ่เกิดกลับมาลมไหมมันเกิดแล้ว แต่ลมมันหายแล้วอยู่เฉพาะความรู้สึกตัว นี่เขาอยู่แบบนี้เบิดมือ เขาอยู่ได้เบิดมือ ที่แรกก็ฝึกก่อนเราไปเนาะ
ครับผม
เออ ว่างนั่นคือบ่คิดเด้อ เกิดหยังขึ้นก็สร้างที่ว่ากลับมาลมก่อนแต่มาทำความรู้สึกตัวก่อน บ่ให้มันให้ไปคิด อันทุกข์เราควรกำหนดรู้มันรู้ว่าพอกันเบิดพอแห้งแล้วล่ะ แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออมันรู้อยู่แต่ว่ากูหังเลิกบ่ได้กูหังกูหังหยุดบ่ได้แม่นบ่ล่ะ เออ หยุดบ่ได้ฮู้อยู่ จะเอาความคิดไปหยุดความคิดบ่ได้เด้ ต้องหลอกความคิดกับมันอยู่กับลม นั่นล่ะละแล้ว ปั๊บเขาอยู่กับความรู้สึกตัวเราเด้อบัด ตัวนั้นมันสิมีตัวตัวนำได้เห็นบ่ มันว่าให้พิจารณาเด้
ครับผม
เห็นบ่ มันต้องพิจารณาถูกเด้ เออพิจารณาได้ก็ถูกคือเก่ามันล่ะ เออมันบ่มีหม่องสรุปต้องหยุดคิด คำว่าอสังขตธรรมนั่นคือหยุดคิดปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี่เป็นคำเว้าแต่การทำจริงๆคืออยู่กับลมหรือความรู้สึกตัวใดอันหนึ่ง นี่คือตัวจริงมัน ตัวนั้นเป็นคำแนะ
ครับ
เป็นทางปัญญา คือเฮาเข้าใจดีโพดอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ
ครับ
ผู้ใดก็เกิดมาตายเบิดนั่นแหละเนาะ อันคำเว้าตอนนั้นบ่ทันได้ศูนย์นี่ <laughs> นั่นแล้ว แบบว่าพยายาม พยายามอยู่กับความรู้สึกตัว มากที่สุด เกิดหยังขึ้นกับสร้างกลับมาล้มเป็นอันดับแรก อย่างน้อยๆนี่ คือคือเพียงแต่ว่าเฮาเฮาว่างความเข้าใจบ่ถูกบ่ถูกซื่อๆเดิน บัดนี้ว่างให้มันถูกซะอยู่กับลมนี่กับความรู้สึกในกายอันใดอันหนึ่งโลดแค่นี้ บ่ต้องไปตัดมันกิเลสมันตัดพอแห้งแล้วตัดคือไม่คิด
ครับ
ส่วนการสภาวะเข้าไปสู่ความว่า ว่างยังใหญ่ว่างยังยิ่งบ่เอา อันนั้นมันติดสงบ ไปเกิดเป็นพรหมจังซี่เบิดอายุมันก็ไป เกิดใหม่แม่นบ่
ครับ
แน่บ่ให้เกิด ตัดเข้าลมโลด เนาะก็คิดเบิ่งอันพวกอันคือจังอัน นายโจรฆาตฆ่าคนมาก็คักบัดสิตายเข้าลมหายใจซื่อๆคือว่าเป็นอนาคามีพุ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นฟังธรรมก่อนเห็นบ่ ฟังธรรมภาษาลีบุตรเทศก่อนเด้ เอออันนี้เป็นทุกข์บ่เป็นทุกข์อันนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นเป็นจังไดมันก็แตกดับตายเป็นธรรมดาทั่ว นั่นเพิ่นกลับเข้ามาเป็นปกติในปัจจุบันแล้ว คือเขาบ่คิดถึงอดีตและอนาคตก็บ่เกิดถ้าไม่คิดถึงอดีตอนาคตบ่เกิด เฮ็ดจังได๋สิละอดีตและอนาคตได้ลมเท่านั้น สรุปเลยว่าทุกอย่างแค่การเกิดดับนั่นแต่เฮาบ่ยอมรับมัน แม่นแม่นบ่แม่นยอมรับแต่ว่าวิธีดับมันดับแบบใดนี่ ดับคิดหยุดคิด คือว่าอสังขตธรรมหยุดคิดปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ธรรมะนี่บ่มีบ่ทั้งนอกทั้งในทั้งหยังก็สร้างก็นอกคือเฮาเห็นกันในคือความรู้สึกเฮา หยุดคิด นั่นแหละ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หรือสิเฮาสิแปลอัน อนิจจาวัฏสังขาราก็ได้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความแตกดับเป็นธรรมดาเนาะอันจะ เออหาความจีรังยั่งยืนหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้แม่นบ่ความเข้าไปสงบระงับ ดับสังขาร เป็นสุขอย่างยิ่ง สังขารมันยังสันทวคิด
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นี่เอาความเข้าใจอยู่ซ้ำนี่ก็พอละบ่หาต้องมีความรู้หลายดอก เฮ็ดจังใดมันสิหยุดคิดได้แน่ ความเข้าไปสงบระงับหยุดสังขารนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่งหรือความเข้าไปสงบหยุดคิดนั่นแหละ จบ
แต่ว่าหมู่นี้ปัสเป็นปริศนาตีออกยากขนาดเลยอาจารย์
ตัวใด ได้แล้วบ่นี่
ก็ว่าหยุดคิดนี่ครับ ก็ว่าหยุดคิดกูเสียจังได๋กูเซาคิดได้วะ
บ่แม่น
บางเทื่อก็
หยุดคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ที่เห็นอยู่ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในกระทบสัมผัสรู้สึกทางกายแต่จิตไม่คิดไม่นึก บ่อยากให้ผู้นั้นเป็นจั่งซั้นผู้นี้เป็นจั่งซี้บ่อยากได้มาเป็นของตน นี้
สาธุ
หยุดคิดตัวนี้
ครับ
อันเว้านี่คิดอยู่เด้นี่ จากบัด แต่ว่าบ่มีอารมณ์ในสิ่งที่คิด
ครับ
นี่แหละ มันบ่ปริศนาเสนอหยังดอกกำลังกับของวันพ่อซื่อๆเอาแบบนี้แหละลมกับความรู้สึกตัวเด้อ
ครับ
เฮ็ดอยู่แค่นี้เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เข้าใจดอก
ครับ
จากวันหนึ่งสิอ๋ออยู่ซื่อก็นั่งไห้เอาเองดอกมันเป็น <laughs> สักวันหนึ่งมันก็เป็นดอกเนี่ย กำลังเฮาบ่พอกับความเข้าใจวางจิตบ่ทันได้ถูก ความเข้าใจในคำสอน เอ้าอันหยังกันแน่เห็นไหม เลยว่างบ่ถูกสับสน
ครับ
เออ
บางบางเทื่อก็ว่างได้แน่เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่บางบางช่วง
อืม อืม
คือจั่งก่อนหน้านี้เหมือนเราเข้าใจแต่พอเขามาหาพระอาจารย์นี่มันเหมือนมันมีมันดับลงเหมือนเลยมันเหมือนเหมือนจิตเฮามันเข้ามาเอาความรู้ของเฮามันเหมือนถูกสยบนะพระอาจารย์มันมันแปลกมันเหมือนหายไปเหมือนเลยความคิดเฮามันเหมือนเหมือนมันหายเหมือน
อืม
เหมือนสภาวะเดิมๆของเฮามันหายเหมือนเหมือนมันต่อมเข้ามาอยู่ข้างในมันเหมือนเหมือนเป็นคนโง่
ถูกต้อง
โง่ไปเลยจังซี่
ต้องแบบนั้นนี่แหละเอิ้นว่าปัจจุบัน
ครับ
ส่วนมากเฮามีแต่ไปคิดหาความรู้ทางอดีตเห็นบ่
ครับ
เทียบตัวนั้นเทียบตัวนี้อยู่นั่นอดีตกับอนาคตคือสิ่งเดียวกัน คิดเทียบ สงสัยอยู่แต่ว่าบ่เลยบ่รู้จักปัจจุบันปัจจุบันณขณะลมเข้าออกมั่งกับ ปิติที่เกิดในความรู้สึกตัวมัน มันต้องเรียนโง่ๆเรียนฉลาดบ่ได้
ครับ
มันยอมของมันเอง
ครับ
มันเป็นของมันเอง <laughs> นั่นแหละมันก็เป็นทั้งสี่แหละ มันจิตมันหดเลยมันยังมี
ครับ
ฝลาดอยู่ในหันแหละ
ครับผม เอามันคือหดมาอยู่สิมันเหมือนวูบเข้ามาข้างในเอามันมันเหมือนเฮาโง่ไปเลย
อืม แม่น
เอามันคือเป็นโง่ๆจังซี่เป็นมึนๆตื้อๆสงลงสิงเหลงเป็นแบบตื้อไปเลยมึน
เออ เออนั่น เออ อันนั้นเพิ่นให้วางความรู้
ครับ
วางความรู้ละรู้รู้หยังรู้จำมันได้นั่น
ครับ
ให้เอาปัจจุบันได้บ่นี่จริงคือปัจจุบัน ให้เอาตัวนี้อันนั้นความรู้ทั้งหลายเป็นความรู้อดีตความรู้จำความรู้สังขารความรู้นึกคิดปรุงแต่ง
อืม
อยากเป็นจั่งสั้นอยากเป็นจั่งซี้หรือ แม่นบ่นอถูกบ่นอผิดหรือถูก นั่นแหละให้ทิ่ม บัดนี้ สงหลงนั่นแหละถูกแล้ว <laughs> จักว่าล่ะ ความรู้สึกที่อธิบายบ่ได้ เนาะ
ครับ
มันหูในภายในมันเดียวนี่ เป็นสุงหลงสุงหลงอยู่นั่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละบัดนี้เพื่อ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากลมนี่กับ อาการปิติ แต่ว่ามันตึงหน้าก็อยู่ตึงหน้า แต่ว่ามัน นุบนาบนุบนาบบนหัวก็อยู่ตึงบนหัวบ่ต้องไปสงสัยว่าหยังก็ได้ว่าแต่อย่าเอาความคิดออกจากความรู้สึกในกาย
ครับ
เออวิธี บ่ให้มันไปคิดนึกหยังก็เอาลมน่ะตัดก่อน ลมเข้าลมออกเดี๋ยวมันก็วืบขึ้นมาเองดอก เฮ็ดอยู่แค่นี้เดินจงกรมก็แบบนี้นั่งสมาธิก็แบบนี้ยืนเดินนอนนั่งได้เบิดทำการทำงานได้เบิด
ครับ
เป็นปกติเลยบัด
ครับ
มันยังกระทบมามันสลัดเองมันตัดเองดอกเฮาบ่ได้เป็นผู้ประตัดมันดอก เออเวลาเว้าคิด คิดนี่ที่คิดว่าสังขารตัวนี้แต่ว่ามันเป็นสังขารแค่สัญญา แต่ว่าเฮาดับสัญญาแล้ว ดับเพราะว่าหยังดับเพราะว่าเฮาบ่อยากได้บ่อยากดีบ่อยากมีบ่อยากเป็น เขาสิเข้าใจบ่เข้าใจบ่บ่เกี่ยว เว้าไปตามมันซื่อๆเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละ เข้าใจว่านอนนี่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้เห็นบ่นี่ เออนั่นสั้นแล้วเขาสิเข้าใจว่าเข้าใจบ่เกี่ยวบ่บ่ได้คิดว่าเขาต้องเป็นแบบนี้เขาต้องได้แบบนี้เด้ เว้าไปซื่อๆเออก็คือด่าคนด่าหัวเป็นอยู่ ด่าทั้งทั้งด่าคนทั้งหัวนั่นน่ะ มันคนละอย่างกันเด้ พวกเฮามันบ่แม่นตีมันตาแดงขึ้นรูนขึ้น เนื้อเต้นอยู่ใส่กูอยากตีปากมัน เห็นบ่ล่ะ เออแล้วมันคนละเรื่องกันเด้มันเป็นแค่การแสดงภายนอกโดยสัญญาเก่ามันเป็นซั่นซื่อๆถ้าบ่แสดงแบบนั้นมันสิเข้าใจบ่คนเนาะ
ครับ
แต่วิธีการบ่มีหยังมากลมกับอาการปีติ เรียกว่าจิตตั้งมั่นแล้ว สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่ในใจ ต้องหาฐานให้มันอยู่ หลวงพ่อบอกเรื่อยๆอยู่นั่นนะพวกเจ้าอย่าหนีจากฐาน คนฝึกแล้วสิเข้าใจฐานคือความรู้สึกตัว
ครับ
นั่นแหละศาสตร์กรรมฐานอันหนึ่งเด้อกายเวทนาจิตจิตเวทนากายอย่าหนีออกจากกายยังได้ก็สร้างตนอยู่ในหลักกายเวทนาจิตจิตเวทนากายธรรมคือสิ่งสภาวะทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามากระทบกระทั่งแต่เฮาบ่คิดบ่นึกในความ อยากได้ดังใจเฮาหรืออยากให้เขาเป็นหนึ่งบัด มันก็จบอยู่แค่นั้นนึงบอกเราแล้วไง สิไปกระสร้างได้บ่แม่นกูหลวงพ่อเว้ารู้ๆเด้อ <laughs> สั่นแล้ว เอาแค่นี้ร่วมกับความรู้สึกตัวบ่ซั่นก็ฝึกอุณาโลมมันมันง่ายๆนึงดอกเหลือบตาลงไปดูปลายจมูกหายใจเข้า ออกเข้าออกเดี๋ยวมันก็นึบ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 ขึ้นเองจับจุดเดียว ปิติอย่างอื่นมันสิผ่านเข้ามาพาเข้ามา บ่ต้องไปสนปิติอย่างอื่นปิติมันมีหาเนาะ
ครับ
เฮาเอาอันเดียวเลย นี่เอาภารณาปิติแต่ว่าตามแบบมันสิโยกจังซี่บัดนี้เฮาบ่ให้มันโยกเฮาให้มันขึ้นที่ ตัวเดียว ตามนั้น ไปเอาล่ะพ่อล่ะพอไปมันสิ จื้อไปหลาย
สาธุ
<laughs> อันเดียวเด้อร่วมกับความรู้สึกไปฝึกเอาข้าวเดียวนึงดอก
ครับผม
ก้มๆจักน้อยเหลือบตาลงไปนี่คือจังเฮาเพ่งสายตาไปใส่ปลายดังเฮานี่ดอก ปลายดังเฮาล่างๆดอกพี่เด้ ตัวเทิงๆบ่แม่นปลายนี่เด้ <laughs> ปลายพี่เด้เลย พุทโธพุทโธหรือบ่มีพุทโธก็ได้ว่าแต่ตัวนี้ขึ้นได้ปึ๊บเป็น ห้านาทีก็เป็นดอกบ่ได้โดน เข้าใจคำว่าหยุดคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้ดีมีเป็นแล้วบ่ไป
เข้าใจอยู่ครับผม
เออ ให้หยุดคิดแบบหยุดว่างแบบที่เฮาเข้าใจว่ามันเป็นฌาน อันอันนั้นบ่แม่นเด้
ผมผมเคยเคยไปเห็นสภาวะที่ว่าหยุดคิดนี่ได้อยู่ครับอาจารย์พอดี
เข้าใจคักแล้วบ่บัด
เมื่อเฮาหยุดคิดเมื่อใดปัญญามันสิเกิดเมื่อนั้นมันมันเห็นอาการตัวนี้ครับ ก็จักว่ามันสิตรงตามครูบาอาจารย์บ่
ตรงเพราะว่ามันอาศัยกำลังจากความสงบมา มาใส่ส่วนนี้
ครับ
เป็นการ ใส่ผลของมันได้บัด
มันนี่คล้ายว่ามันเกิดผลพอมันผลมันเกิดมันเห็นผลจากสภาวะเห็นผลมันแล้วปุ๊บความคิดมันหายไปอ๋อ ความคิดมันก็คือความเกิดตัวนี้ว่ะ
แม่น
มันมันมันสิเห็นตัวนี้
เออนั่นแหละ บัดนี้คิดทั้งๆที่ไม่เกิด
ครับผม
คิดที่บ่มีอารมณ์
ครับผม
ความรู้สึกนี่มันบอกกันได้อยู่ดอกเคยศูนย์บ่พวกเจ้า ล้านเปอร์เซ็นต์มื้อหนึ่งศูนย์มื้อละเท่าใดล้าน เนาะ แต่มันบ่ศูนย์เลยนั่นน่ะ ดีใจก็บ่มีเสียใจก็บ่มีมีแต่อันนี้ควรอันนี้บ่ควรเฮ็ดไปจังใดนอเท่านั้นเอง บ่ได้ตั้งหวังว่าสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จเฮ็ดไปซื่อๆนี่เด้ เท่านี้นึงเด้ เออพระอรหันต์ก็บ่เป็นบ่ต้องเป็นดอกมันยากอยู่ในนี่โลด
สาธุ
<laughs> มันเป็นหลักสูตรซื่อๆดอกอันนั้นนะ ไป มันก็สิพักระบาด